เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจีน มหาอำนาจแห่งเอเชียที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณมาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศจีน ประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ 1. จีน อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก จีนเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 5,000 ปี พวกเขามีระบบการปกครองเป็นจักรวรรดิมานับพันปี และเป็นต้นกำเนิดของสิ่งประดิษฐ์สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ดินปืน เข็มทิศ และการพิมพ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล 2. พื้นที่และประชากร มหึมาเกินจินตนาการ จีนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากรัสเซียและแคนาดา แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือจำนวนประชากร จีนเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกด้วยจำนวนกว่า 1.4 พันล้านคน การบริหารประเทศที่มีขนาดและประชากรมากขนาดนี้ ถือเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงอย่างแท้จริง 3. ภาษาจีนกลาง ภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในโลก ภาษาจีนกลางหรือ Mandarin Chinese ไม่ใช่แค่ภาษาประจำชาติ แต่ยังเป็นภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในโลกอีกด้วย แม้ว่าจะมีโทนเสียงที่ซับซ้อน และตัวอักษรที่ต้องจดจำมากมาย แต่การเรียนรู้ภาษาจีนกลางก็เปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจ และวัฒนธรรมที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างมาก 4. กำแพงเมืองจีน สิ่งก่อสร้างของมนุษย์ที่ยาวที่สุดในโลก พูดถึงจีนคงไม่พูดถึงกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลยนะครับ สิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่นี้มีความยาวกว่า 21,000 กิโลเมตร ถูกสร้างขึ้นมานานนับพันปี เพื่อปกป้องอาณาจักรจากการรุกราน แม้จะไม่สามารถมองเห็นได้จากอวกาศด้วยตาเปล่าตามที่เข้าใจผิดกันมา แต่กำแพงเมืองจีนก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่น่าทึ่ง 5. เศรษฐกิจจากเกษตรกรรมสู่ผู้นำทางเทคโนโลยี จีนมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าทึ่ง จากประเทศที่พึ่งพาเกษตรกรรมเป็นหลัก จีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นโรงงานของโลก และเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับ 2 ของโลก พวกเขาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีหลายแขนง ทั้ง AI 5G รถยนต์ไฟฟ้า และอีคอมเมิร์ซที่ไร้เงินสดไปไกลกว่าใครเพื่อน